หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอาส่วนลดไปหนึ่งแสนบาท เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ของดีใหม่แล้วครับ Fortuner สองจุดแปด V ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบเก้า รถสีดำนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ วันนี้เฮียสุวิทย์มีของดีราคาพิเศษใหม่แล้วครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ราคารถใหม่อยู่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทครับ วันนี้นะครับลดไปเลยนะครับ จุกๆครับ เหลือเพียงหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แต่วันนี้เฮียสุวิทย์มีโปรเดือนเจ็ดเด็ดเก่าๆ เอาส่วนลดไปหนึ่งแสนบาท เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดแปด V ขับเคลื่อนสี่ล้อเบาะไฟฟ้านะ four wheel ไฟฟ้าด้วยนะครับนะมีทุกอย่างมา Sigma Four ครับและสิ่งสำคัญครับ รถใหม่ไม่เยอะครับ ใหม่น้อยๆสภาพแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทำสีชิ้นการันตีเรื่องโครงสร้างนะฮะรถเกรดห้าดาว วันนี้อยากได้มาครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีคูปองน้ำมันให้อีก หนึ่งหมื่น นะครับกล้องหน้ารถอีกหนึ่งตัวฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัย อยากได้รีบมาครับ เพราะที่นี่ขายของดีมีคุณภาพ ราคาโปรโมชั่นโปรเดือนเจ็ด เด็ดเก่าๆเอาส่วนลดไปอีกหนึ่งแสนบาทนะครับ ที่นี่ชื่อว่า เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี ดี ดีเว้ย เฮ้